สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับโหมด Battle Royale นะครับผมหรือเรียกว่า Survival Run นะครับผมนะอันนี้ผมกดเริ่มเลยแล้วกัน รอบนี้เนี่ย เราเจอเป็นด่านนักกล้ามตั้งแต่รอบแรกเลยนะครับเพิ่งราวหนึ่งนะครับผมอ่าเมื่อกี้ผมไม่ได้อ่านรายละเอียดนะว่าเขาเอากี่คนนะครับผมเขาเน้นเอาเอาจำนวนอ๋อเอาให้ทำลายถึงหนึ่งร้อยชิ้นภายในเวลาที่กำหนดก็ผ่านแล้วนะครับผมว่าผ่านนะ ผมจำได้ว่าด่านนี้ปกติเล่นมันก็เกินร้อยอยู่แล้วนะหมายถึงว่าปกตินะครับแต่เห็นสมบัตินี่เอ้ยมันมีอันมันมีสมบัติทำลายอยู่นะไออันแดงๆอ่ะน่าน่าจะรอบนี้น่าจะมีคนผ่านเยอะนะครับผมนะคืออย่างที่ผมไปว่าบางรอบนะครับมันไม่ได้แบบจำกัดจำนวนคนนะหมายถึงว่าใครก็ตามที่ผ่านเกณฑ์ที่เขาบอกเนี่ยก็จะผ่านรอบนั้นไปนะครับอย่างเช่นรอบนี้ปกติบางรอบอาจจะคัดเหลือสามสิบสองบางรอบอาจจะคัดเหลือสิบหกแต่รอบนี้นี่คือเอาเท่าที่ผ่านนะครับถ้าผ่านได้ครบทุกคนก็ทุกคนเข้าไปนะครับแต่ก็คงไม่ได้แบบว่าอะไรขนาดนั้นทุกคนหรอกผมว่าก็ต้องมีพลาดกันบ้างในห้องนี้นะครับตอนนี้เราทำลายเสร็จแล้วสี่สิบชิ้นนะครับผมสี่สิบชิ้นสี่สิบชิ้นนะครับปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บทำลายรัวๆครับทำลายรัวๆไอ้บอลนี่ไม่ต้องเหยียบก็ได้นะ <laughs> เออไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่เรื่องบอลนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ทำลายนะมันแค่ผลิตเจ้าตัวเยลลี่นะครับปึ๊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 บนี่โอ้โหเมื่อกี้เราพลาดไอ้ลูกตุ้มไปอันหนึ่งนะครับถ้าได้อันนั้นก็น่าจะเร็วกว่านี้นะโอ้ถ้าเราโอ้ยมันจะทันไหมเนี่ยเริ่มคิดแล้วนะครับเริ่มคิดแล้ว เออคิดแล้วว่าจะทันไม่ทันเนี่ยไม่ใช่ว่ารอบนี้ไม่มีคนผ่านนี่ฮาเลยนะครับเนี่ย ฮาเลย <laughs> ไม่น่าจะมีมันก็ต้องมีคนผ่านบ้างอยู่แล้วนะครับไม่มากก็น้อย รอบนี้แหละใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงร้อยหนึ่งแล้วนะครับ อ่าปึ๊บปึ๊บเนี่ยแหละชิปหายแล้วมีไหมตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เออผ่านแล้วโอ้โหเหลือหกวิห้าวิ มันเสียวมากเลยนะครับเนี่ยผมว่าคนน่าจะผ่านไม่เยอะหรือเปล่าเพิ่งสิบหกคนเองนะครับอ๋อมันยังเหลือเวลานี่ ไอ้เมื่อกี้มันขึ้นจบเร็วนะแต่พอเราเล่นจบแล้วมันยังเหลือเวลาเผื่อไว้ไม่รู้คำนวณหรือเปล่าแต่ผมอันดับหนึ่งนะครับผมเข้ารอบคนแรกนะครับ ตบมือหน่อยนะครับอ่ะเราเข้ารอบคนแรกนะครับอันนี้คือมันจะเรียงตามเวลานะถ้าที่ผมสังเกตดูนะครับ รอบสองเป็นเก็บเหรียญทองอ๋อนี่เราเคยเล่นแล้วนี่ในคลิปที่แล้วนะครับ รอบนี้เอาสิบได้ที่สิบหกขึ้นไปเอาสิบหกคนนะครับผมนะอ่าเอารอบนี้ผมว่าผมต้องเล็งดีๆแล้วคลิปที่แล้วเนี่ยเราพลาดไปบ้างตรงที่ว่าเออเราบางทีเรามองหลุดไปแล้วพวกนี้นะครับไม่ทำไมมันเจอด่านซ้ำบ่อยจังนี่ก็สองด่านแล้วนะเออด่านมันก็น่าจะมีเยอะนะ ผมอยากเจอที่มันด่านที่แบบเออยังไม่เคยเล่นอะไรเงี้ยนะครับ จะได้ฟีลลิ่งใหม่ๆมาพร้อมแล้วนะครับ กดไปเหรียญทอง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 เป้าหมายเราคืออันดับหนึ่งเหมือนเดิมครับปึ๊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 บนี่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 เล็ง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 ละเอียดยิบมีภาพไปบ้างนิดๆหน่อยๆนะครับ ตอนนี้เราอยู่อันดับสองนะครับ สามสี่สี่อ่าตอนนี้อยู่อันดับสี่ โหแต่หนึ่ง สอง สามนี่คือเท่ากันเลยนะสุดยอดมากนะครับ อ่าไม่เป็นไรนะครับตามจริงเนี่ยเอาแค่เข้ารอบก็พอแล้วแต่ถ้าได้หนึ่งก็ดีไง <laughs> เออปึ๊บ ตอนนี้เนี่ยเราต่างเขาไม่เยอะนะครับเหรียญสองเหรียญเองไม่มากไม่มากโอ้แต่มันจะบังเอิญเกินไปนะเนี่ยแบบว่าอันดับ top top เท่ากันเยอะมากเลยนะครับ ปึ๊บ นี่ครับ เล็ง อุ้ย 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 เล็งไปเอ้ย โอ้โห เหยียบไม่โดน <laughs> เฮ้ย จะตกรอบปะเนี่ย เหยียบไม่โดนเนี่ย อ่า อย่าเรียกว่าเหยียบ เรียกว่าขับนะ เรียกว่าอะไรนะ โต้คลื่น <laughs> เออ เอาวะ สิบหก คน อย่างน้อยก็โล่งใจอย่างดึก ตอนนี้เราอยู่อันดับสามแล้วนะครับ หนึ่ง สอง นี่อันดับเริ่ม โอ้โห ตกมาสี่เลย นั่นแหละครับ ชีวิต เหมือนชีวิตคนเรานะครับ ขึ้นลงลง <laughs> ไป บนล่าง บนล่าง บน บน บนล่าง บนล่าง ล่าง บน บน ล่าง ล่าง โอ้โห มึน ไม่พูดดีกว่า เพื่อนแล้วงงเอง พูด พืชอะไร พูด <laughs> เออ มันเออ ตื่นเต้นไงโหมดนี้นะครับ เรียบร้อย จบที่อันดับ อ่า อย่างน้อยเข้ารอบ แต่ไม่ที่หนึ่งวะ อ่า รอบนี้เราอยู่อันดับสามนะครับ โห ที่หนึ่งเท่ากันอ่ะ หนึ่งร้อยหกสิบสาม อะไรจะแม่นเวอร์ปานนั้น จงทำลายสิ่งขวางนะครับ เอ๊ะ อันนี้ก็ไอ้นักกล้ามนี่เราเคยเล่นมาแล้วนี่ อ๋อ แต่นักกล้ามหนึ่งกับนักกล้ามสามไม่เหมือนกันใช่ไหม เออ เอ้ย ทำไมเจออันที่ซ้ำอีกแล้วนะเนี่ย อ๋อ อันแรกอะไม่ซ้ำ อันนี้คือซ้ำนะครับ ถ้าก็เราซ้ำสองในสามด่านแล้วนะ ผมกลัวด่านมันจะแบบว่าไม่หลากหลายแล้ว เดี๋ยวกลัวคลิปมันจะเบื่อเกินไป ไม่ใช่อะไรหรอกนะครับ เดี๋ยวดูก่อนละกัน ผมต้องเล่นเยอะๆก็จะรู้ว่าเออมันมีด่านประมาณกี่แบบ แต่ผมเข้าใจทีมงานนะ เขาคงไม่น่าจะทำมาเยอะนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นจุดขายของเกมทั้งเกมอะไรขนาดนั้น มันเป็นแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ อ่า แปดเท่ากัน สิบ ปึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ ไปครับ ไป เล็งดีๆ นี่ แล้วก็อันนี้ไม่มีตัวบ่นฮะ เอ้ย ตอนนี้เราอันดับหนึ่งนะครับ อ่า อันดับหนึ่ง อันดับหนึ่ง ตามจริงด่านนี้มันก็ใช้ดวงนิดนึงนะ ไอ้ตรงกองสายฟ้า เรื่องมันจะมีเรื่องของจังหวะนะครับ ที่มันปล่อยออกมาด้วยนะครับ อืม มีผลนิดนึง นิดนึง นิดนึงถึงเยอะเลยนี่แหละนะครับ เนี่ย อย่างตอนนี้ผมก็ตกมาแล้ว ขนาดผมเล่นแบบแทบจะไม่พลาดเลยนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อุ้ย เออ ได้อยู่ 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 อันดับสี่แล้วครับ เนี่ยตก ขึ้น <laughs> ขึ้นตกตกลงลงนะครับ แต่อันดับเนี่ยมันขึ้นขึ้นลงลงแล้ว เพราะว่าบาง บางทีอะครับ บางคนอะไรเงี้ยวิ่งอยู่สายฟ้ามันฟาดข้างหน้าให้ มันก็จะได้แต้มนำชั่วคราวพวกนี้ให้ดูตอนแต้มจบดีกว่านะครับ ผมไม่ได้สังเกตว่าเขาเอากี่คนน่าจะแปดคนละมั้งเนี่ยนะครับ ปึ๊บ ไปครับ แต่มันมีเรื่องของการควบคุมจังหวะด้วยนะ โอ้ เอาแปดคนจริงด้วย ผมจะรอดไหมเนี่ยนะครับ รอดไหมเนี่ย เริ่มเสียวๆแล้วนะ <laughs> น้ำเสียงดูเหมือนเล่นนะ แต่เสียวจริง <laughs> เสียวจริง เสียวจัง ไป เอ้ย มันจะใกล้สู่ช่วงยาวแล้วนะครับ อ่า ไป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  เราต้องผ่านเข้ารอบนะครับ มา ตรงนี้แหละ ช่วงนี้แหละ ช่วงปั๊มสิ่งกีดขวางนะครับ รัวๆเลย รัวๆ จัดมา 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 จัดมาหมดแล้วนะครับ หมดยังวะ อ่ะ จบที่อันดับสามป่ะ เดี๋ยวดู รอมันจบสรุป อ่ะ จบที่อันดับสาม โอ้โห เราต่างกันตั้งหกชิ้นนะครับ ต่อไปเป็นรอบที่สี่นะครับ โอ้ map นี้ผมไม่เคยเล่นนะครับ สมบัตินี้เขาให้เลือกใช้อะไรก็ได้เหรอ อ๋อไม่มีสมบัติเหรอ จงอยู่รอดให้ถึงที่สุดบน map ที่ตายเมื่อชนสิ่งกีดขวางเพียงครั้งเดียว ชิบหายแล้วไม่เคยเล่นด่านนี้เลยแสดงว่าห้ามชนเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับ โอ้โห โอ้ย ลุ้นอยู่นะเนี่ยลุ้นอยู่นะเนี่ยโอ้โหด่านนี้น่าสนุกน่าจะสนุกใครอยู่นะสุดรอดแล้วเอออันนี้สนุกอันนี้สนุกมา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 ผมไม่เคยเล่นไม่เคยเห็นด้วยนะครับ ห้ามตกหลุมด้วยนะ Survival มาหนึ่งทีใช่ไหมหนึ่งทีคือแตกเลยนะ อ่าเล็งให้ดีๆครับ ไม่เน้นแต้มนะครับฉะนั้นห้ามร่วงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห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 เหมือน Fall Guys เลยเฮ้ยเอ๊ะอันนี้ต้องลงยังไงวะอ่ะลงธรรมดาได้อยู่นะอุ้ยมันเสียวอยู่นะเนี่ยมันเสียวอยู่นะ เฮ้ยแต่เขาไม่บอกเลยเหรออ๋อเอาเอามามีบอกอยู่ว่าเหลือกี่คนนะครับตอนนี้เหลืออยู่แปดคนอือหือดาดมันเป็นยังไงไอ้ดาดพวกนี้นะมันต้องเคยเล่นมาก่อนนะเราถึงจะรู้นะครับโอ้โหอือหือผมไม่เคยเล่นไงไม่เคยเล่นไม่เคยเล่นชิบหายแล้วร่วงแล้วโอ้มันโอ้มันมีพื้นข้างล่างมีพื้นข้างล่างแต่มันมีกี่ชั้นวะมันมีกี่ชั้นวะ <laughs> มันมีกี่ชั้นวะมันมีกี่ชั้นชิบหายแล้วเฮ้ยยังไม่อีกเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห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 หนึ่ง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 โอ้ยเอ้ยร่วงโอ้ย <laughs> ร่วงแล้วร่วงแล้วโอ้โหเราร่วงคนแรกเลยมั้ง โอ้โหโอ้โหด่านนี้แม่ง เอาเรื่องเลยอ่ะ เอาเรื่องอยู่นะเนี่ย เฮ้ยแต่เราอาจจะไม่ใช่คนแรกหรือเปล่าวะ เอออ่ะเราไม่ใช่คนแรกเราก็อยู่แบบอันดับสามจากสุดท้าย <laughs> โอ้โห เออเออไม่เหมือนเหมือนนี่เกม Fall Guys อะครับมันจะมันจะมีด่านหนึ่งที่ไอให้ลงไปเรื่อยๆเอออันนี้เหมือนนะเออ feeling มันได้อยู่นะเนี่ยเออสนุกสนุกด่านนี้ว่ะ เดี๋ยวเราต้องเล่นบ่อยๆไอ้ด่านพวกนี้เราต้องเล่นบ่อยๆนะครับโอเคประมาณนี้สำหรับคลิปนี้แพ้ไป <laughs> เออแต่สนุกแต่สนุกนะครับแพ้แต่ถึงแพ้ก็สนุกเพราะว่าไอ้ด่านเมื่อกี้นะต้องฝึกอีกเยอะนะต้องอีกเยอะเลยต้องโดดหนึ่งโดดสองต้อง ต้องตายเร็วหน่อยต้องตายเร็วหน่อยโอ้โหและอันดับหนึ่งมันยังไม่ตายอีกมึงจะอยู่นานเกินไปแล้ว นานเกินไปแล้วเป็นชาวเกาหลีนะครับโอ้ยแต่เราเจอเกาหลีเยอะนะ น่าจะห้าหกคนได้เลยนะครับในห้องนี้ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้แล้วกันก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ